เอาละครับท่านผู้ชมอยู่ผมเลยก็คือวันนี้ผมก็จะมารีวิวร่าง Ultimate ของ Brainstorm กันเลยนะครับผมไปแล้วก็แปลงร่างไปเลย Brainstorm Ultimate Brainstorm เป็นกล้ามแบบเป็นปูสีฟ้าแล้วกล้ามเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับโหดู ดูกล้ามไม่ใช่กล้ามที่แบบเป็นแบบมันๆนะแต่เป็นกล้ามที่เป็นกล้ามปูอ่ะเออนี่ สีเขาจะออกเป็นเป็นสีมิ้นท์นะครับผมใช่สีเขียวมิ้นท์นะ แล้วก็กล้ามจะมีน้ำหนามแล้วก็เออ ดูเท่ไหม ก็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 เท่มั้งแหละนะให้ผู้ชมบอกดีกว่ามันเท่ไหมนะฮะเราไปดู skill Z กันเลยดีกว่านะครับ skill Z นี่จะเป็นการเลือกจุดฟ้าผ่านะครับดูปุ๊บนี่เป็นจุดฟ้าผ่านะ skill cooldown เร็วไหมแล้วก็ดูนะครับ ประมาณห้าวิได้ไหม เอ่อไม่ใช่ละไม่ใช่ห้าวิประมาณสิบวิเออประมาณสิบกว่าวิสิบวิแหละ กดดู skill skill X นะครับผมปุ๊บนี่ skill นี้นะครับผมจะเป็นการสร้าง barrier รอบตัวแล้วถ้าศัตรูโดนนะครับผมเข้ามาใกล้ๆตัวเนี่ยคือโดน damage นะฮะ มาแล้วก็ไปดู skill C กันปุ๊บ skill C ก็จะเป็น skill warp นะครับผม อ่า ใช้ได้ใช้ได้เร็วไหมปุ๊บ ก็ไม่ไม่เร็วนะ นี่เอ้ยก็ใช้ได้ก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับประมาณนี้ก็ถือว่าเร็วแล้วแหละนี่แล้วก็กด X ต่อ ใน barrier รอบตัวนะครับ ก็เท่อยู่นะเฟี้ยวอยู่อ่ะมันเอฟเฟกต์ถือว่าสวยอยู่นะ skill นี้ก็ฟ้าผ่าโอเคเราไปดูการลงดันของ Ultimate Brainstorm กันเลยดีกว่านะครับผมไปเอาแล้วครับเราก็มาอยู่ในดันกันแล้วนะครับผม Brainstorm นะ แล้วก็มาดูกันว่าร่าง Ultimate ของ Brainstorm เนี่ยจะเก่งขนาดไหนในดันนะครับ Ultimate Brainstorm โอ้โหแล้วเงา bug แกกด Z ไปเลยฟ้าฟ้าลงทันปุ้มหาย นี่นะครับผมก็กด skill X ปุ้มนี่ barrier เข้ามา เข้ามา come on baby come on come on baby นี่หายนะครับผมไปฟ้าลงทันนี่โดน barrier อีก barrier barrier ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ warp skill C ไม่ได้เอ้ย skill C ใช้ในนี้ไม่ได้นะครับ หรือว่าใช้ได้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอ้นี่นี่นี่โอ้ย เฮ้ยถือว่าฟาร์มเร็วอยู่นะจบแล้วนะครับผมเนี่ยแต่ถ้าเป็นแบบว่าเอ่ออัศวินอมตะตัวใหญ่นี่ก็อาจจะ อาจจะอาจจะยากหน่อยนะครับแต่ก็ให้เพื่อนๆเดินวนเอานะมันน่าจะได้อยู่ skill C ใช้ในดันไม่ได้นะครับเหมือนอาจจะโกงเกินอะไรอย่างนี้ป่ะ นี่ครับผมก็จบดันไวมากก็มีประมาณเท่านี้ครับผมสำหรับ Ultimate มันจบไวไปหน่อยนะครับนี่ skill นี้เลยไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับจะเป็นตัวอะไรก็ไว้เจอกันเลยจ้าแล้วเงา bug อะไรเนี่ยโหเว้ยพลังเยอะเกินไง